ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชานีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive เฮ้ย เดี๋ยวน้องนิภาทำไมเสียงน้องนิภาเป็นแบบนี้เนี่ย ก็วันนี้น้องมาในธีม skin เด็กดอยยังไงล่ะคะพี่เด๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องพูดแบบนี้ยังไงล่ะครับพี่เด๋อ โอเคลูกกันก็แล้วแต่เลยถ้าอย่างนั้นน่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เรามากับน้องนิภาใน skin ชาวเขาหรือว่าเด็กดอยของเรานั่นเอง บอกได้เลยนะคะว่า skin นี้เนี่ยเวลาใส่กับหมวกเด็กดอยแล้วก็กระติบข้าวเหนียวได้เข้ากันมาก เป็นเซตใส่ลงนิวรณ์แล้วเหมือนไปเก็บชาเขียวนะคะ อันนี้สตาร์เดอขอแนะนำเอาล่ะเกริ่นกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคน let's go ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ เขาว่ากันว่าถ้าเราใส่ perk เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปลงนิวรณ์ด้วยเนี่ยจะทำให้เราโชคดีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตานี่เนี่ยคิวจะเอา super landing ออกแล้วก็เอา เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาแทนนะ รับประกันความโชคดี มันจะช่วยได้จริงๆเหรอวะ โหลดเข้ามาแบบสวยๆในเกมเป็นที่เรียบร้อยกับแบบวัดร้าง ตานี่เนี่ยฉันมีความเชื่อค่ะว่า perk เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยจะทำให้ฉันดวงดี เปิดหาของสักหน่อยดีกว่า อุ๊ย ทุกคนได้ยินเสียงฮือไหมผีพรายนี่หว่า เห็นไหมและนี่พาไปเจอผีคนแรก perk ดวงดีเนี่ยทำให้เราดวงดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ อย่าไปเชื่อมาพี่เด๋อมาขี้โม้ เออเดี๋ยวนะคิวรู้สึกแปลกๆแล้วทำไมเพื่อนคิวมันไปตายทีละคนสองคนวะเนี่ย จะมามัวสวดไม่ได้แล้วต้องไปชุบเพื่อนแล้วแม่จ๋าพี่ยูริรอน้องนิภาก่อนนะ ถือไม้ป้องกันตัวแป๊บเฮ้ยนางไม่ได้ไล่แถวนี้ใช่ไหมโอเค จุบวิญญาณมาชุบแบบสวยๆนะโมหกเก้าหกเก้า hero never die เอาล่ะพี่ยูริลุกขึ้นมาแล้วก็ไปช่วยทำมาหากินซะนะไม่มีใครปั่นนอกจากน้องเลยตอนนี้อุ้ยไม่ใช่พูดปั่นก็ไม่ถูกสิต้องเรียกว่าสวดอุ้ยสวัสดีค่ะแม่เขามาอะไรกันตรงนี้แล้วเนี่ยไม่เห็นหนูใช่ไหมโอเคไม่เห็นหนูจะจุบสวดแล้วนะนะโม สาธุคิวอีอี โชคดีหรือเปล่าไม่รู้ตานี้ที่แน่ๆมีโอกาสที่จะตายห่ากันหมดพวกเราจะตายกันหมด กูบอกแล้วไม่เชื่อ perk เวเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้หรอกเรื่องดวงเนี่ย
One hour later.
เอาแล้วไงจังไงเวลาของฉันมาถึงแล้วพี่ติมกูไปแล้วแล้วนี่พาแบบนี้กูจะเอาอะไรไปรอด super hero landing กูก็เอาออกไปแล้วเนี่ยมีแต่ไอ้ perk เจ็ดเจ็ดเจ็ดที่ไม่ได้ช่วยบ้าอะไรฉันเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้คนเรามันต้องมีความเชื่อเว้ยเราจะต้องรอดด้วย perk เจ็ดเจ็ดเจ็ดแต่ว่ายังไงก่อนโอ๊ยวันนี้ค่ะแม่ขาแปะกันซีนไปก่อนเลยหนึ่งยังไงก็ไม่รู้อะแต่เราต้องอยู่ด้วยความเชื่อคนเรามันต้องมีความเชื่อแล้วความเชื่อกำลังจะพากูไปตาย <laughs> เฮ้ยหยิบไม้หวายแช่เยี่ยวมาป้องกันตัวก่อนมันต้องลงมาตามเราแน่ทุกคนตอนเนี้ยขอขึ้นดีกว่าข้างล่างนี่คือเหมือนนรกอะอยู่ไปก็ตายแน่นอนยังไม่มาใช่ไหมโอเคงั้นขอเปิดกลองก่อนอย่าเพิ่งมานะอ่ะอ่ะบอกว่าอย่าเพิ่งมาไงเฮ้ยอ่ะโอ้ยแย่แล้วผีมันเปิดโลก เอาแล้วไงชีวิตของนิภานิภาจะทำยังไงต่อไปนิภาโอ้โหแม่งกันตันก็ออกรัวเกินโอ้อีบ้ากันตันออกสองรอบติดอะไรวะเนี่ย โดนปลาแน่เลยโอ้ยเจ็บทำไมเจ็ดเจ็ดเจ็ดกูไม่ออกรัวๆแบบนี้บ้าง buff มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทิปไม่เคยติดเลย อุ๊ยยา เฮ้ยเรายังมีดวงอยู่นะเนี่ย รีบก่อนเลยซีโนสแวกแก๊กหนึ่งโดส ไม่ต้องเกี่ยงยาแล้วตอนนี้ถ้าไม่ฉีดคือตาย มันตามลงมาแล้วแน่เลยมันมาแล้ว อย่าทำหนูเลยเจ๊พายหนูก็เป็นแค่นิภาธรรมดาคนหนึ่งหนูก็เป็นแค่นิภาที่อ่อนแออย่ามาทำร้ายหนูโอ้โหแม่งเอ้ย ทำไมต้องแขนกันขนาดนี้ด้วยเอาประตูไปแดกก่อนละกันไม่ไหวแล้วคิวเล่นข้างล่างไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนขึ้นข้างบนก่อนข้างบนมีตู้เหลือปะวะเฮ้ยไม่เหลือเลยเหรอเนี่ย จะเอาอะไรไปรอดเนี่ยโอ๊ยเจ็บอุ้ยหน้าแดงอีกแล้วแม่งเอ้ยเจ๊พรายใจร้ายจุงเบยอย่าทำหนูฮือทำไมชอบแกล้งเด็กฮะไม่เข้าใจเลยอุ้ยข้างหน้ามีตู้อยู่ข้างหน้ามีตู้อยู่พี่ตู้ขาขอเข้าไปพักหน่อยน้องไม่ไหวแล้วอุ้ยชิบหายเอ้าโดนผีหลอกตู้ <laughs> ความนิ่มเต็มสูตรโดนผีหลอกตู้ด้วยหนึ่งโอ้ยกันแตกออกแล้วนิ่มอีกหนึ่งขายแต่ความนิ่มตานี่เนี่ยมันลงมาแล้วแน่นอนนั่นไงตามกูมาแล้วตามกูเป็นเจ้าหนี้เลยนะดักกูด้วย ตายตายนะเนี่ยตายอย่าเกลียดอุ้ยวิญญาณตีหมดเวลาแล้วแต่ประเด็นคือออกได้เหรออุ้ยประตูอยู่ใกล้ด้วยออกได้หรือเปล่าออกได้หรืออุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่านะอย่าอย่าโอ้โหแม่งมีโล่อีกมีโล่อีกรีบเปิดเร็วคิวคิวอย่าอย่าได้ไหมได้ไหม ตกลง perk ที่ทำให้กูดวงดีจริงใช่ไหมกูถามอย่างนี้ก่อน กูไม่เล่นด้วยแล้วตีนี้เนี่ย มาค่ะเอาใหม่แต่ว่ารอบนี้คิวเข็ดแล้วนะคิวเอา perk เจ็ดเจ็ดเจ็ดออกแล้วตอนนี้ก็จะเป็น line up perk นะคะกันแตกแล้วก็ superhero landing เหมือนเดิมเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่คือถ้าไม่ได้มากัตตี้คือจะมาเล่นอีกแล้ว โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลร้างตึก A โอ้ย I love map นี้ เปิดหาของทำพิธีดีกว่าจะได้ธูปหรือว่าตะปูกันนะ E E Q โอเคไหนดูสิว้าวได้ธูปก่อนด้วยเดี๋ยวเรามาเซตพิธีตรงอ้าวตรงนี้พี่แป้งเซตแล้วโอเคค่ะบอกเพื่อนก่อนว่าเรามี item ว้าเจอผีอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยพี่ติ๊มไปก่อนพี่ติ๊มไปเออทำไมต้องวิ่งมาเจอผีด้วยเนี่ยอุ้ยมันพังมาแล้วว่ะพี่ติ๊มไปด้วย <laughs> น่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยแล้วมันตามขึ้นมาปะเนี่ยหรือว่าเจอพี่แป้งข้างล่างวะยังไงวะพี่อ๋อมันเจอพี่แป้งข้างล่างแน่เลยว่ะเออแต่เมื่อกี้น้องนิภาทิ้งธูปเอาไว้อะนิภาห่วงธูปขอลงไปเอาธูปก่อนแล้วกันโอเคไปเดี๋ยวเราเอาไปเซตเอานึกว่าตามพี่แป้งชิบหายมาตามอะไรน้องเนี่ย นิภาว่าแล้วพี่เดินไม่น่าโดดลงมาเลยหัวธูปเป็นไงล่ะโดนตาเลยเนี่ยเอาก็พี่อยากเอาธูปไปเซตพิธีอะน้องนิภาไม่ได้หรอจะว่าไปแม่แม่อะเอาแม่หนูอยู่นี่ไปตามอะไรตรงนั้นเล่าน้องนิภาอยู่นี่ผีพาเดินไปไหนวะงั้นก็ไปหาธูปดิอะอะอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่านั่นไงเฟดหากูอีกแล้วไปเอาโคอื่นดิจะมาเอาน้องนิภาทำไมเนี่ยนิภามาป่านิภาไม่ได้มาจู
ก็เจ๊จะเอาตัวปั่นไม่ได้เอาตัวจู
ก็เจ๊จะเอาตัวปั่นไม่ได้เอาตัวจูชอบจังเลยนะทำร้ายเด็กไม่มีทางสู้เนี่ยอุ้ยตรงนี้มีน้ำว่ะเออลดมายังมายังโอเคมาแล้วอุ้ยเจ๊อย่าอุ้ยไม่เล่แหลกหรอกอะอะจะยืนบังประตูเหรอไม่ให้บังโอ้ยผีพายคนนี้เขารู้จักวิธียืนบังประตูเซอร์ด้วยว่ะเอาต่อปะเนี่ยอะเอ้า อะไรกันเดี๋ยวเจ๊พรายไม่เอาหนูต่อแล้วเหรออุตส่าห์กินน้ำอะเสียของฟรีแล้วเนี่ยเอาไปไปปักพิธีกันดีกว่าพิธีอยู่ตรงเอ่อตรงไหนวะ เอออันนี้ไงมีพิธีอีกหนึ่งโอเคตรงกลางนี่แหละเสร็จพิธีไปเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดกล่องหาตะปูต่อขอให้ได้ตะปูเถอะนะต้องได้ตะปูแล้วแหละหนึ่งโอเคได้จริงด้วยว่ะมาปักตะปูแล้วก็สวดกันเลยดีกว่าตอนนี้พี่ติมจูให้อยู่นะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะพี่ติมเดี๋ยวนิภาจะรีบสวดให้เองจะทำอะไรก็รีบทำเถอะน้องนิภาพี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้พูดจาบ้าบอน่ะพี่ตีพี่ตีไม่ตายหรอกคอเรามันต้องมีความเชื่อสิวะโอ้โหหน้าไงแตะหนึ่งสวยพี่สวย ชิบหายแล้วพี่ติมกูแตกแล้วเออพี่ติมรอไปก่อนนะคะนิภาขอสวดอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะถ้าไม่มีใครไปหยิบเดี๋ยวนิภาไปหยิบเองนะโมนะโมอีอีอีโอเค จังหวะนี้เนี่ยนิภาต้องมาชุบแล้วค่ะเหมือนนางจะตามเพื่อนอยู่ไล่กันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อชั้นสองชั้นสองโอเคฉุดกระชากจิกวิกพี่ติมขึ้นมานะโมนะโมสาธุหกเก้าหกเก้าพี่ติมขาจงคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ช่วยนิภาสวดด้วยสาธุเรียบร้อย
Much, much, much later.
เอาแล้วไงพอกูเข้ามาสวดก็มีคนแตกอีกแล้วหนึ่งขอสวดเสร็จก่อนไม่ได้เหรอผีมันตามใครอยู่วะเนี่ยเฮ้ยน้ำน้ำกระจายเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเอาตามพี่แป้งอยู่ แล้วชิบหายคือมาลายนี้ด้วยนะเนี่ยอุ้ยจงไม่เห็นหนูโอเคไม่เห็นกูจริงด้วยอาจจะต้องเป็นนิภานี่แหละที่ต้องวิ่งไปชุบพี่ยามตอนนี้เนี่ย เอาแล้วไงจังหวะนี้นิภารับบทเป็นเมอร์ซี่ฮีโร่เนี่ยว่าได้ค่ะทุกคนชุบไปแล้วสองศพแล้วศพที่สามนี่คือน่าจะเป็นอีพี่ติมนี่แหละหน้าแดงมาแล้วเนี่ยอุ้ยใครลากมาเอาลากมาจูกันตรงนี้เหรอเนี่ยพี่ติมอย่าทำพี่ติมของหนูนะบอกว่าอย่าทำพี่ติมของหนูเอานางมีโล่ auto ชิบหายแล้วโล่ auto หรอ auto หรอ อะแต่ก่อนอื่นเลยไม้กูหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรช่วยแล้วนะพี่ติมน้องต้องไปสวดแล้วไม่มีใครสวดเลยตอนนี้นิภาต้องสวดแล้วค่ะ
One hour later.
หนำเม่งโมเล็งมีเกี๊ยวหนำเม่งโมเล็งมีเกี๊ยวโอเคตรงนี้เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนว่าเก้าเก้าแล้วนะอ่าเก้าเก้าโอเค แล้วก็กลับมาจัดการเครื่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ E Q Q โอเคเก้าเก้าอีกสองที่มาเก้าเก้าอ่ะ โอ้ยมือคิวเป็นอะไรไม่ได้เก้าเก้าสองโอเค แล้วก็มาที่พิธีสุดท้ายพี่แป้งแตกไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรพี่แป้งหนูจะจุดให้ทุกคนได้ออกจากนิวรณ์เองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแต่ผีมาไล่หนูแล้วอย่าไปชุบทีเขาอยู่กับหนูโอ๊ยเจ็บมือเจ็บนะโว้ยยังยังยังไม่ตีอีกยังโอเคงั้นก็ไปเลยสิคะไปออกจากลิฟต์มาแล้วนางปลาดักไม่อุ้ยดักดักอ๋อเอ้ยดักจริงด้วยแต่หลบไม่ทันเมื่อกี้เอ้านายามชิบหายแล้วนายามผีมาออกก่อนอุ้ยน้องไม่ได้ตั้งใจอะขอโทษโอ้โหแย่เลยสถานการณ์นี้คิวไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้จริงๆแต่ว่านายามน้องขอก่อนน้องขอเข้าซองก่อนถ้าจูที่อื่นน้องไม่ไหวจริงต้องแถวนี้เท่านั้นแม่งตามคนถือวิญญาณแน่เลยว่ะไม่ได้ตามคิวแน่เลยเอ้ยนายามทิ้งวิญญาณน่าจะตามนายามต่อนะถ้าอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวต้องรีบไปชุบพี่แป้งก่อนพี่แป้งขาดูมาแล้วอึบอึบไปก่อนนะเมื่อกี้น้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจอะมาแล้วเนี่ยฮือมาพี่แป้งไปกัน เดี๋ยวไปชุบชุบตรงไหนดีวะเนี่ยชุบในในหน่อยไหมไม่ต้องในในละตรงนี้ดีกว่าพี่ยามกูหน้าแดงแล้วเนี่ยนโมนโมหกเก้าหกเก้าพี่แป้งขารีบฟื้นขึ้นมาเร็วพี่พิธีมันจะเสร็จหมดแล้วเนี่ยมาช่วยน้องจุดด้วยสาธุโอเคเรียบร้อยรีบจุดก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวนะยามตายเอ้าไปก่อนเลยหนึ่งพิธีอือ อ้าวพี่แป้งไม่อยู่จอเหรอเนี่ยพี่ขยับหน่อยชิบหายแล้วไม่อยู่จอหนึ่งเราจะรอดยังไงเนี่ยอ่ะวิ่งไปไหนแล้ววะอ้าวนางกลับมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยรอก่อนนะขอของติดมือสักหนึ่งที่พี่แป้งขาจุดเลยเดี๋ยวอีกพิธีน้องจุดเองเอาคนนี้ก็หาของคนนั้นก็หาของอีกคนนึงมาจะตายห่าอยู่แล้วนะโอ้ตายจริงโอ้ยขอโทษพี่ยามน้องมาช้าเกินเออน่าจะได้ออกสองคนแล้วแหละจังหวะนี้จังหวะนี้อือ เรียบร้อยเหลืออีกพี่อ้าวสวัสดีค่ะแม่ <laughs> มาตอนไหนเดี๋ยวไม่สู้ไม่เสียง อ้าวรีบอยู่ข้างล่างเลยขอขอรีบขอรีบอ๋อกันแตกออกแล้วพี่แป้งค่ะจุดทีขอร้องนี่พาขอร้องให้พี่แป้งวิ่งไปจุดพิธีสุดท้ายมันดักอีกแล้วโอ้โหดีนะหลบได้พี่แป้งเขาจะรู้งานเปล่าวะถ้ารู้งานต้องรีบไปแล้วนะพี่น้องไม่ไหวเข้าตู้ก่อนเลยแล้วกันเอ้ยยาแม่ก็อยู่ตรงนี้ผีก็อยู่ตรงนี้เอ้ยมันมาแล้วเออพุทธังบังตาธรรมังบังตาสังฆังบังตา อย่าเห็นหนูแม่งเอ้ยมาแล้วบทสวดอะไรก็ไม่สามารถช่วยนิภาได้แล้วตอนนี้เอ้ยแถวนี้มีตู้อีกไหมแถวนี้มีโอ้โหตู้ใครเล่นไปหมดวะเนี่ยชิบหายอ่ะอย่าทำหนู พี่แป้งนิภาขอแล้วค่ะไปจุดพิธีให้นิภาทีหนึ่งนิภาจะตายอยู่แล้วเนี่ยเสียกันแตกไปแล้วด้วย เดี๋ยวออกมามันดักปลาอีกแน่เลยมันจะดักปลาเอ้ยไม่โดนเออรอดไปได้ไงวะเนี่ย ตายตายตานี้กูตายแน่ๆกูตายอย่างเขียดพี่แป้งยังไม่จุดเลยตายหน้าท่อกูตายแน่อุ้ยไม่โดนงั้นก็เอาไปก่อนแล้วกันหนึ่งมีเกาะอีกแล้วเหรอคะ อะพาเข้าตู้ก่อนมีให้กูกี่ตู้กูเข้าหมดตอนเนี้ยกูไม่มีอะไรจะเหลือแล้วกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วอย่า <laughs> กูรอดได้ไงวะปิดประตูกันซีนก่อนหนึ่งแล้วก็กระโดดลงสวยๆเอ้าโดดโอ้เมื่อกี้มันติดอะไรวะไอ้บ้าเอ้ย แต่ว่านี่คือไม่ไหวแล้วนะอ้าวจุดพอดีขอบคุณค่ะพี่แป้งขามีโอกาสจะเนรคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะมันยังไงเจ๊พายมันอะไรกับมันอะไรกับน้องนักหนาเห็นเป็นนิภานี่ก็ไล่จังเลยไม่ไปไล่คนอื่นบ้างเรา
ก็กูไปไล่จนมันตายหมดแล้วนี่ไง
เออว่ะจริงด้วยนิภาลืมนิภาลืมนิภาขอโทษ แต่ตอนนี้คือโดนอีกทีเดียวตายแล้วนะโดนอีกทีเดียวน้องตายแล้วนะโอเครีบมาแล้วล่ะก่อนอ้าวพี่แป้งพี่แป้งมาตีให้เหรอขอบคุณมากเลยนะคะถ้ามีโอกาสแล้วก็นิภาเนี่ยเราคุณแน่พี่ไม่ต้องห่วงนะอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะน้องนิภาแหมพี่นิภารอเล่นฉีดตรงนี้ก็เอามามาว่ะมาว่ะฉีดไม่ได้เมื่อกี้หน้าด้านเกินไปเหรอน้องไม่ได้ตั้งใจอ้าวเฮ้ยไม่ได้ตามเราทางสะดวกแต่จะว่าไปลมท่อมันแรงขนาดนี้เลยเหรอผมปลิวสะบัดเลยอะทุกคนดูดิ ฮิวเรียบร้อยตามพี่แป้งอยู่จริงด้วยว่ะเออขัดไปก่อนนะพี่เดี๋ยวนิภาลงไปเก้าข้าประตูก่อนเออโอเคคิดว่าออกได้ทั้งสองคนแน่นอนทุกคนคิวมั่นใจเพราะว่าเลือดพี่แป้งน่าจะเต็มอะตอนเนี้ยประตูน่าจะอยู่ห้องข้างหน้านะโอเคห้องข้างหน้าจริงด้วยแหละมาเดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนแล้วกันนะเอาบัดดีค่ะเจ๊เจ๊จะมาเอาอะไรกันหนูนักหนาเนี่ยฮะโอ๊ยนี่กันจะฆ่าให้ตายกันหน้าประตูเลยเหรอเจ๊แต่ว่าน้องออกได้ลาก่อน <laughs> รอดแล้ว รอดแล้วขอบคุณพี่แป้งมากเลยครับ ที่มาช่วยตีขัดให้ครับ โอเค ขอบคุณเขาไปหนึ่งทีก่อน thank you thank you tea time คิดว่าพี่แป้งออกได้นะ รอแค่ประตูออกมา แต่เมื่อกี้ประตูน่าจะมาแล้วนะ ประตูอยู่ข้างล่างป่ะพี่ โอ้โห มียันด้วยอีกหนึ่ง ประตูแถวนี้ป่ะ เออ ประตูตรงนี้จริงๆด้วย ลาก่อนนิวรณ์ขอกลับสู่โลกมนุษย์ก่อนแล้วกันนะ เออ รอดเย่ <laughs> รอดสองคน นิภากับพี่แป้งออกได้สำเร็จทุกคน ทำไมวันนี้นี่กูเล่นเหนื่อยทุกตาเลยวะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปนะ อยากจะบอกว่าเป็นการอัดคลิปที่แบบ <laughs> เหนื่อยทุกตาจริงๆอ่ะไม่ไหวเซลเดี๋ยววันนี้คิวขอตัวก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย ขายหวยเบอร์เจ็ดสองมีใครซื้อไหม